สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา
สวัสดีค่ะ
mayahotnews ค่ะ
อยู่กับฝน mayahotnews ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการมาด้วยความสดใส เพราะอะไรรู้ไหมหลังจากที่เขาประกาศผลปุ๊บว่าได้คนมงปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมเล็กซี่รีบไปฉกตัวน้องทั้งสองคนมาพูดคุยกันในรายการของเราค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทั้งคู่มงลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องหมีพูห์วาสิตา Miss Angie Beauty Queen 2023 นะคะ และน้องกิ๊ Mister Angel Thailand 2023 นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นะคะ
นี่ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเลยนะคะพี่ฝนเนี่ยยังพูดชื่อไม่จบแต่เราสวัสดีกันแล้วเพราะว่าตื่นเต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เล็กซี่เนี่ยไปเป็นกรรมการอยู่ในงานด้วย
เออ
นะฮะต้องถามกันอย่างนี้ดีกว่าว่าวินาทีมงลงอ่ะน้องหมีพู
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวินาทีมงลง
ก็วินาทีที่มงลงใช่ไหมคะก็จับมือกับน้องติตี้ค่ะทีเนี้ย
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกแรกเลยคือหนาวมากในฮอลคือหนาวมากแล้วน้องก็บอกน้องคือยืนตัวสั่นน้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าหนาวนะพี่หมีพูเออพี่ก็หนาวเหมือนกัน
ค่ะ โอ้
เออ ไม่เขาได้
คือ
ใช่ค่ะ
feel เนี้ยเขาได้ feel หนาวอ่ะ
หนาว
<laughs> เขาได้ feel หนาวนึกว่าจะตื่นเต้น
ใช่ค่ะก็เลยแล้วน้องก็บอกว่าแบบใครใครก็ได้เพราะว่าหนูกับน้องก็สนิทกันอยู่แล้วไงคะแล้วน้องเพิ่งกลับมาจากเรียนเสร็จแบบว่าเพิ่งเรียนจบก็เลยกลับมาประกวดค่ะก็เลยแบบ
ค่ะ อืม
อืม
เออเธอก็เก่งเนาะแบบไม่ได้ประกวดนานทำไมเข้ามายืนถึงสองคนได้เลยแบบเหมือน
อ
อ๋อื
ม
เข้ามาแล้วก็ปัดฝุ่นแล้วก็เดินแทรกคนอื่นเข้ามาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ยืนคุยกันอยู่นะตอนนั้นแต่ต้องถามกันแบบนี้เขาจะมีเรื่องของการถือเคล็ดด้วยน้องหมีภูมีถือเคล็ดไหมคะอยู่บนหรืออยู่ล่างมือจับเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆก็มีเล่นกันค่ะตอนนั้นว่าใครจะอยู่บนอยู่ล่างถ้าเกิดเขาไปดูในไลฟ์สดก็จะเห็นอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ่า
แต่
เออเออ
ใคร
แต่
เออ
อยู่บนอยู่ล่าง
ก็เลยตกลงกันว่าโอเคคนละฝั่งคนละ
เหมือนเล่นเกม
อ๋
ข้าง
เออนะอ่ะอันนี้ก็ต้อง
อ ด้านน้องกีล่ะ
ค่ะน้องกีบ้าง
วินาทีที่เขาประกาศว่าเราได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยรู้สึกไง
โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากแบบตอนแรกอึ้งมากครับ อึ้งแบบยืนจับมือกับพี่บิ๊กเอ็มอะครับ
ค่ะ
คนที่ได้รองแบบยืนจับมือแบบผมแข็งเลยผมแบบ
อะไร
ค่ะ
ใช่
แข็งคะ
แบบตัว
มือ
ตัวแข็งตัว
อ๋อ
แข็ง
แข็งนะฮะ
เออเออ
ก็คือแบบ
ค่ะ
เออ
เอ้ยใช่เราหรือเปล่าวะพี่บิ๊กเอ็มก็คือคนนั้นเขาก็แบบขึ้นมาเขาก็แบบค่อนข้างที่จะกลัวเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้
ค่ะ นี่
ค่ะ
จับมือพอประกาศชื่อไปเราก็โหโล่งใจพี่บิ๊กเอ็มจับมือผมยกขึ้น
อืม
เออ
เย้เอาเราชนะแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขอบคุณพี่เขาด้วยอะ
เออ
วินาทีหูดับเหรอ
หูด่าว่าแข็ง
ใช่ไหม
อ
แข็งมากตัวแข็งเลยอ่ะ
ืม
ค่ะ
ใช่อะ
อ๋อนี่อีกฝั่งนี้ตัวสั่น
อืม
<laughs> แต่ฝั่งนู้นตัว
ใช่ค่ะ
ตัวแข็ง
แข็ง นะคะ
ถ้าทางจะเย็นจริงๆนะข้าง
ใช่อะ
จริง
ในหอ
เย็น
คือ
เออ
เย็นเย็นว่า
ขวาที่เขาจะได้มงหรือขวาที่จะได้ตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
เพราะเวทีการประกวดนี้คุณผู้ชมค่ะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆจากผู้เข้าประกวดกว่า100ชีวิตนะคะหลังจากนั้นก็มีการคัดตัวในรอบแรกน้องหมีภูต้องถามบรรยากาศนิดนึงว่าวินาทีที่เราลงสมัครหรือเราสมัครแล้วเห็นผู้เข้าแข่งขันเยอะๆรู้สึกไงบ้าง
อืม โอ้ อืม
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าถ้าเกิดผู้เข้าแข่งขันยิ่งเยอะเท่าไหร่อะค่ะเราก็ยิ่งต้องทำการบ้านแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำการบ้านว่าเราต้องไปลุคไหนวัน
ค่ะ
final วันเก็บตัวค่ะ เราก็ต้องทำให้ดีเพราะว่าผู้เข้าประกวดเยอะเพราะ
อืม
โอ
ฉะนั้น้ ถ้าเกิดเรามัวแต่กลัวเราก็จะไม่ได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะก็
ค่ะ
นี
ต้องพุ่งชน
แต่ความกลัวของหมีภูมาพร้อมกับความเกรงเพ
่
<laughs>
ราะคือตัวเต็งไง
เออ ค่ะค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือตัวเต็งคุณต้องทำให้ดีทุกรอบมันกดดันไหมคะ
กดดันมากค่ะแล้วซึ่งวันนั้นมันเป็นมีอุบิเหตุด้วยก็คือตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะรองเท้าขาด
ค่ะ อ้
อ
แล้วคือ
าว
ื
เราเตรียมมาแค่คู่เดียว
ม
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยมีน้องอีกคนหนึ่งที่สละสิทธิ์ไปค่ะน้องก๊อตจิก็อันเนี้ยขอขอบคุณน้องมากเลยค่ะก็คือให้ยืมรองเท้าแต่ว่าอาจจะไซส์ผิดไปหน่อยแล้วก็เลยแบบควบคุมการเดินไม่ได้ตอนแรกๆช่วงแรกยังไม่ชินค่ะแต่พอหลังๆก็เริ่มโอเคขึ้น
โอ้พี่เล็กซี่เนี่ยอยู่ขอืบเวทีแล้วเห็นวินาทีที่หมีภูรองเท้าขาดแต่เขามีสติดีมากคุณผู้ชมคือเขาพยายามเดินเดินแล้วก็ถอดใช่ไหมหมีภู
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ถอดรองเท้า แล้วก็เดินเท้าเปล่าออกมาเล
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
ย สุดยอดนะคนนี้จริงๆ
สุดยอดเลยนะอ่ะมาที่คนนี้กันบ้างน้องกี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะมาด้านน้องกีบ้าง ฝ่ายชายคนประกวดเยอะเหมือนกันนะ
คนประกวดเยอะเหมือนกันเรารู้สึกแบบว่าตื่นเต้นกดดันอะไรตัวเองไหมว่าแบบเฮ้ยยังไงคู่แข่งเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็รู้สึก
ค่ะ
เฮ้ยมันน่าสนุกดีมันน่าไฟมัน
อืม
นี
น่าไฟอ่ะน่าไฟมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะผม
อื่ม
ค่ะ
รู้สึกว่าผมก็เตรียมตัวมาดีอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวมาดีแล้วผมก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องเตรียมตัวมาดีเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ก็มาสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีครับ
อ่า
เราเอาอะไรไปสู้เขาคะกับผู้เข้าประกวดท่านอื่นความนอกจากความมั่นใจแล้วเราคิดว่าเสน่ห์ของเราที่ต้องดึงดูดใจกรรมการ
จริงๆเสน่ห์ของผมผมคิดว่าน่าจะเป็นความเป็นตัวเองครับและความเป็นตัว
อ
อืม
เองใช่ยิ่งเราดึงความเป็นตัวเองมากเท่าไหร่ผมคิดว่ามันจะยิ่งทำให้ดูโดดเด่นกับคนอื่นมากเท่านั้นนะครับใช่
ื ม นี
อืม แต่กี้ก็เป็นอีก่คนนึงนะเวลาเข้ากองเนี่ยหรือว่ายืนกับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณก็คือตัวเต็งเหมือนกัน
ค่ะ อืม อ่า ใช่ไหม
กดดันไหมต้องถามคำถามเดียวกันกับน้องหมีภู
ก็กดดันครับกดดันแต่ก็อย่างที่บอกครับก็ดึงตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดครับเพราะเราเตรียมตัวมาพอเราเตรียมตัวมามันก็จะเกิดความแบบมั่นใจในตัว
อืม
อืม
เองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นคนอื่นเป็นบทเรียนครับเห็นคู่ต่อสู้ของเราคนไหนเก่งๆคนไหนดีๆเราก็มองเป็นบทเรียนครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเวทีการประกวดในประเทศไทยมีเยอะมากๆทำไมถึงเลือกเวทีนี้เพราะอะไร
า อ่ะ
จริงๆเวทีนี้ผมเห็นมาตั้งนานแล้วเป็นเวทีที่แบบสื่อแบบให้เป็นสื่อของนางงาม
ค่ะ
อืม
แบบ ถ่ายทอดเกี่ยวกับนางงามของแต่ละเวทีออกมาแล้วก็ทำให้เราเห็นแบบเห็นถึงความใกล้ชิดกับนางงามของแต่ละเวทีนั้นๆเราก็เลยอยากมา
อืม
อืม
เป็นตัวแทนของเวทีนี้ครับ
อ
อ่าน้องหมีภูล่ะคะทำไมถึงเลือกมาประกวดเวทีนี้เพราะอะไรคะ
ื มค่ะ เออ
ก็จริงๆเวทีนี้หนูมา 3 ปีแล้วค่ะ ซึ่งหนูมองว่าเวทีเนี้ยคือหนูตั้งแต่เข้าวงการประกวดมาเลยค่ะก็จะเห็นแม่แองจี้จะเห็นแฟนเพจ Miss Angie Beauty Queen เนี่ยค่ะ ก็เลยคิด
อืม
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าวันหนึ่งเราได้เป็น Miss Angie Beauty Queen เราคงแบบ
อ่า
เออ
ภูมิใจแล้วก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งในวงการประกวดนางงามที่ใครๆก็ต้องจับตามองค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเวทีนี้ค่ะ
โอ
มีการทำการบ้านกันไหมคะว่าเวทีนี้เขาเฟ้นหาอะไรหรือจุดเด่นของเวทีคือเขาต้องการสื่ออะไรบ้างอ่ะน้องหมีภู
้ ค่ะ อืม
สำหรับหนูมองว่าแม่แองจี้หรือว่าเวที Miss Angie อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องการนางงามที่พร้อมใช้ แล้วก็มีผู้มองว่าเป็น
อืม
role model ให้กับผู้เข้าเป็น role model ให้กับทุกๆคนในวงการนางงามได้ เพราะว่าแม่แองจี้ก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ผู้ที่ทำให้นางงามมีชื่อเสียงไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหนูมองว่าเราแล้วก็เพจ Miss Angie สามารถเติบโตไปด้วยกันได้และพร้อมกันได้ค่ะ
ค่ะ โอ
อื้
อ่ะน้องกี้ล่ะคะ
มค่ะ
สำหรับผมนะครับเวทีปีนี้ก็คือ keyword ก็คือ Dare to Change นะก็คือการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครับ
อ่า
สำ <coughs> หรับผมผมก็นำ keyword นี้แหละครับมาทำการบ้านว่าแบบเฮ้ยจริงเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเวอร์ชันไหนให้เขาได้เห็นในเวทีนี้
อืม
ปกติเวลาผมไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องการพูดการแสดงทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยฝึกที่จะพูดฝึกที่จะแสดงทัศนคติของตัวเองให้คนอื่นแบบได้เห็นแบบมั่นใจมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อ
อืม หืมีภูต้องถามกันแบบนี้
ม
ค่ะ
หนูล้มลุกคลุกคลานบนเวทีนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
3 ครั้งแล้วกับการประกวด
โอ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึง้เลือกที่จะกลับมาแก้มือที่เวทีนี้เพราะอะไรคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือเรานั่งจินตนาการว่าถ้าเกิดเราได้เป็นคนชนะเลิศหรือว่าเป็น Miss Angie Beauty Queen Thailand นะคะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่า
ค่ะ
เวทีนี้ก็คืออยู่คู่กับวงการนางงามมาโดยตลอด ก็เลยคิดที่จะไม่ยอมแพ้ แล้วก็มาประกวดเวทีนี้เป็นปีที่3อะค่ะ
อืม ปีแรกเป็นยังไงบ้างผลการประกวด
อืม
ปีแรกตกรอบแรกค่ะ
ตกรอบแรกน้องฝนเห็น
<laughs> ใช่
โอ
ไหมคุณผู้ชมตกรอบ้แรกแล้วท้อไหมตอนนั้นอะ
ค่ะ ก็ไม่ท้อเพราะว่าเราก็คิดว่าการตกรอบมันก็เป็นเรื่องปกติของวงการนางงามเพราะว่า
ค่ะ
อืม
กรรมการแต่ละคนก็มีทัศนคติหรือว่ามีมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะหลังจากนั้นมาแก้มือปีที่
นี่
ปีที่ 2ใช่ค่ะ
สอง
ก็
ค่ะ
เข้ารอบไหม
เข้า10 คนค่ะ
โอ้
10 คนสุดท้าย
เริ่มเข้ามาแล้ว
ใช่ค่อยๆไต่ขึ้นมา
ไต่ระดับ
แล้วก็10 คนสุดท้ายแล้วก็ตุ๊บ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วปีนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นปีของเธอจริงๆคือคว้ามง
เนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องถามกันแบบนี้คณะกรรมการ20กว่าคน
เออ
แต่ละคนเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้น
อืม
และที่สำคัญไปมากกว่านั้นยากมากกับการตัดสินคุณ
อืม
แล้ว วิธีมัดใจหรือเอาชนะกรรมการคุณทำยังไงบ้าง
ก็สติค่ะ คือเราต้องมีสติ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างครั้งเนี้ยก็คือเกิดอุบัติเหตุ เราก็ต้องมีสติ แล้วก็มีมุมมองว่าการฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เรามีมาตั้งแต่ข้างหลังอดีตอะค่ะมาใช้เวทีนี้ให้หมดเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การตอบคำถาม หรือ performance หรือสายตาค่ะ
โอ
อ้ืมนะคะ
น้องกี้ล่ะคะวิธีการมัดใจคณะกรรมการ
อ่ะ
จริงๆแล้ว <coughs> เวนี้ก็คือทุกคนก็คือแบบหุ่นดีแบบหน้าตาดีแบบเดินเก่งทุกคนเลยผมคิดว่าสติเหมือนกันครับสติในการตอบคำถามตอบต้องตอบไปตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม จริง
<laughs> ใช่
เออ นะ
พูดถึงเรื่องคำถาม
ค่ะ
นะคะคำถามน้องกี้ถูกถามคำถามอะไร
อืม
ก็ผมถูกถามว่าแบบถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณเลือกเปลี่ยนได้หนึ่งอย่างในตัวคุณคุณจะเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
อืม
ตอบไปว่าเลือกที่จะเปลี่ยนความที่ไม่กล้าพูดของตัวเองครับ
อ
ก็ตาม keyword เวทีเลย
ืม
อืม
อะทำการบ้านมาก็คือได้ใช้จริงๆอะ
อ
เอือนะคะ
ม
ฮะ
ก็เลยตกลงเราก็เลยได้มงเลย
ค่ะ
ได้มงเลยแต่ก็พูดรวนนิดนึงอะ
นะเพราะความมั่นใจ
<laughs> ใช่ฮะ
การทำการบ้านมาก่อนด้วย
ฮะ
อืม
นะคะย้อนถามน้องกี้แบบนี้หน่อยว่าก่อนหน้านี้เราเคย ประกวดเวทีอื่นมาก่อนไหมคะหรือว่านี่เวทีนี้เวทีแรกหรือยังไง
จริงๆเคยประกวดเวทีแบบเวทีงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับประกวดบ่อยบ่อยเหมือนกันครับ
อื
อืม
แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องการพูดการ
ม
speech การแสดงทัศนคติอะไรแบบเนี้ยครับใช่
อืม
อ๋อแล้วนี่เป็นแบบว่าเดินสายประกวดอยู่นะ
ฝึก
ฮะ
เออ
รักการประกวดครับ
เออนะคะ
จริงบางคนเนี่ยมีความฝันนะคุณผู้ชมว่าเราจะคว้ามงกุฎหรือเราจะเป็นผู้ชนะเลิศแต่ต้องบอกว่ามงกุฎหรือผู้ชนะเลิศมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปสู้กันอีกหลากหลายเวทีนะฮะเหมือนหมีภู
อืม
ใช่ค่ะ
เขา ถูกถามคำถามค่อนข้างยากเนาะบนเวที
ค่ะ
คำถามว่าอะไรคะ
หนูถูกถามว่าอะไรนะ
หนูถูกถามว่านอกจากการศึกษาอะไรคือรากฐานที่สำคัญของชีวิตค่ะ
อืม
ก็
อืม
ยากจริงแล้วคุณตอบว่าไงคะ
ตอบว่าไงคะ
หนูก็ตอบว่านอกจากการศึกษาหนูมองว่าเป็นสวัสดิการที่เราต้องได้ค่ะเพราะว่าจริงๆในประเทศเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่รวยที่สุดแต่เพียงแค่
อืม
รัฐมีสวัสดิการให้เราที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพการศึกษาหรือทุกๆสิ่งอะค่ะเราก็สามารถเติบโตแล้วสามารถพัฒนาประเทศนี้ได้ด้วยกันนะคะเพราะว่าเราเติบโตมาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อืม นี
เห็นไหมต้องให้เขานะ
่ต้องให้นะนี
คือ่ตอบบนเวทีนี่กรรมการขนลุกอะค่ะคุณผู้ชมทั้งสองคนเลยกิ๊ด้วยแล้วก็น้องหมีภูด้วยคือตอบแบบ
ค่ะ เออ มงลงเลย
ขาดอะพูดใช้คำว่าตอบคำถามขาด
ค่ะ อ
เป็นแบบนี้นี่เองนะฮะต้องถามกันอย่างนี้ดีกว่าว่าหลังจากที่เราได้ชนะเลิศแล้วเนี่ยเรา
ืม ค่ะ
plan หรือการต่อยอดตัวเองยังไงบ้างอะน้องหมีภู
สำหรับหนูกำลังจะต่อยอดไปเวที Miss Tiffany ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มองว่าน่าจะเป็นระยะเวลาที่พร้อมแล้วที่เราจะลองทำตามความฝันอีกรอบนึงเพราะว่าเคยลงไปแล้วอีกรอบนึงค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือจะ
ใช่ค่ะ
เออ
กลับไปแก้มือใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปแบบ
ไม่แน่นะ
full option ยังไง บ้าง
Full option ก็จริงๆ
เออ
เมื่อดึงการเรียนรู้จากปี 2019 มาคือเราเป็นคนขี้อายเป็นคนไม่กล้าพูดแล้วก็ performance ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้แต่ว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนถึงตอนนี้หนูคิดว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วจริงๆก็อาจจะพัฒนาได้อีกเพราะว่าเราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วที่ต้องเติมลงไปตลอด
อื
นี
ม
เวลาค่ะ
่นะคะไม่แน่นะไม่แน่นะเขาสู้นะ
นี่อันนี้จริง นี่เขาไป change มาใหม่ด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนหน้าใหม่เหรอ
ไปทำจมูกมาใหม่ค่ะก็
เออทำกับหมอไหนคะ
เออ
เซนจูรี่คลินิกค่ะอาจารย์จำรูนค่ะกับคุณ
ค่ะ
นี
โอ้
หมอนก
่
หวานมากอ่ะนั่งดูข้างๆหวานมาก
จริง หวานมากเดินเข้ามาแบบอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ละมุนจังเลยเอาจริงนะคะดิฉันว่าเอ้าทำไมน้องผู้หญิงคนนี้ละมุนจังเลย
อืม ค่ะ จริง หวานอ่ะดูคุณผู้ชมดูสิ
หวานมากนะสวยนะ
เห็นไหมหน้ารับกับจมูกรับแบบเป๊ะเลยอ่ะ
เออ
เออ เข้ากับหน้าเป๊ะนะ
เหมือนตอนเราเจอกันคราวนั้นยังไม่เวอร์ชันนี้ไหมน้องหมี
เออ
ใช่ค่ะเพราะอันนั้นคือพักเพราะว่าจมูกติดเชื้อมาค่ะ
ภู
อื
ค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ใส่ซิลิโคน
ม อ๋อ
อ๋อนี่หวานมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะน้องกี้บ้าง
มา น้องกี้บ้างค่ะต่อไปนี้เนี่ย
ฮะ
หลังจากนี้ประกวดเสร็จมงลงแล้วนะคะ เวของเส้นทางการประกวดยังจะมีต่อไปไหมคะ หรือว่าเราคิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปในวงการดี
ครับก็ยังคงจะประกวดต่อไปครับส่วนเวใหญ่ก็
อ่า
รอตัวเองพร้อมมากๆไปเก็บประสบการณ์ไปอีกก็เพื่อที่จะไปลงเวใหญ่ครับเอาให้แบบม้วนเดียว
อืม
อืม
จบเลยแล้วก็
โอ้โห
ไปต่อยอดทางวงการบันเทิงด้วยไป cast งาน cast ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่
เห็นบอกว่าเพิ่งรับปริญญามาหมาด
นี่
ใช่เพิ่งรับปริญญามาเลยค้รับก็คือได้มงปุ๊บวันต่อมาก็คือต้องไปซ้อมรับปริญญาเลยก็คือแบบตาปรือไป
โอ โอ้โห
โอ
โอ้
<laughs> ใช่อะ
เลิศนะ
้
แต่สู้อะ
ค่ะ แล้วเอาสายสะพายไปในงานรับปริญญาด้วยไหม
<laughs> รับปริญญาไหม เขา
ไม่ได้เอาไป้ฮะแต่ก็
ไม่ได ไม่ได้เขาไม่
ค่ะ
เพื่อนก็แบบเอ้ยได้มงมาเพื่อนแซวเลยแซวเต็มเลยอะ
ได้ เออ
โอ
อืมก็แสดงความยินดีเพื่อนๆก็แสดงความยินดีกัน feedback เป็นไงพอเราแบบว่าโอ้มงลงแล้วได้รางวัลนี้แล้ว
้ อ่า
นอกจากเพื่อนๆแฟนๆแฟนคลับของเรา
อ่ะน้องกิ๊กก่อนเลยค่ะ
ก็ทุกคนก็คือมาแสดงความยินดีแบบว่ามงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอด
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ะน้องหมีภูบ้าง
แล้วน้องนะคะ
สำหรับหนูเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่คนจับตามองหนูนะคะเพราะว่าหนูรู้จักกับน้องเนยที่ผู้ชนะ
อ่ะ
อ่า
เลิศปีที่แล้วแล้วก็ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากมองเห็นภาพประวัติศาสตร์คือน้องสวมมงให้พี่
โอ
อ๋
ทุกคนก็เลยจับตามองค่ะ
้
อ
แล้วก็เลยทำได้เลยทุกคนก็แคปภาพนั้นแล้วก็ส่งมาในกลุ่มให้ดูค่ะ
ค่ะ โอ
อ๋อ
เพื่อนๆ
้
น้องสมมงให้พี่จริง
น้องเนยวันนั้นน้องเนยใส่ชุดสีแดง
ใช่
เ
นะคะ
ค่ะ
ออ
น้องหมีภูใส่ชุดสีอะไรวันนั้น
สีเงินค่ะ
อ่
อ
เยี่ยมมาก
านี่ส่งต่อมงกุฎกันนะฮะต้องถามกันแบบนี้หลังจากที่มาเป็นครอบครัวนะฮะ
ื ม <laughs> ค่ะ
แม่แองจี้ผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
ดุไหมโหดไหม
เออ
ไม่โหดเลยค่ะแม่แองจี้เป็นคนที่ใจดีมากค่ะขออวยยศเลย
ค่ะ
เอ
ค่ะ
อ่า
จริงจริงครับ
ว่า
อ
จริง
แม่แองจี้เป็นน่ารักมากน่ารักตั้งแต่หนูเข้ามาในวงการนางงามก็คือแม่แองจี้ไม่เคยแบบไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยคือใจดีมากแล้วก็เต็มที่กับลูกๆทุกคนค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าน้องกี้ล่ะ
แมงจีก็น่ารักมากครับปกติเวลาไปงานอย่างเงี้ยเจอแมงจีก็จะเข้าไปกอดแกตลอดอะไรเงี้ยแกน่ารัก
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอได้มงมาแกก็เหมือนเดิมก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมครับ
อ่า
ก็เป็นคนที่เรื่อยๆอะไรก็ได้ครับใช่
ค่ะ
ชิวๆ
คุณออกงานคู่กันแบบนี้หรือออกรายการคู่กันแบบนี้หลายๆคนมองว่าเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่า
เออ
ยังไง
นั่นดิ
กิ๊จีบหมีภูบ้างไหมเนี่ย
ได้มะ
ค่ะยังไง
ได้
ได้นะ
คะ
ไหมล่ะ
คู่จิ้นนะ
เออยังไงไหนเล่าหน่อย
เออ มีคนแซวให้แบบจิ้นกันจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยไหมมีไหมคะ
เออ
ก็จริงๆก็ประกวดก็จะเจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดมีเวทีสาวสองกับผู้ชายค่ะกีก็จะไปลงก็ลงแล้วก็อยู่จริงๆ
ค่ะ อ้า ว
อ๋
ก็ พี่เลี้ยงก็รู้จักกันก็คือจะอยู่ด้วยกันแต่งหน้าข้างกันอย่างนี้ตลอดนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็รู้จักกัน
เขารู้จักกันมานาน
มีผู้สวยไหมน้องกี้
สวยครับโอ้โหแบบใช่เลยแบบ taste เลยตอนเจอตั้งแต่ยังไม่ทำจมูกเลยก็น่า
โอ้
อ่า
รักเป็นแบบสาวหมวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
อื
แล้วก็
าพอทำจมูกแล้ว
ม
สวยกว่าเดิมอีกครับแล้วก็
โอ้ โห
คนก็แบบเอ้ยอยากให้คู่กันอยากให้มงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอยากให้มงคู่กันแล้วอยากให้ใช้ชีวิตคู่กันหรือเปล่า
เห็นไหม <laughs> เออเอาสิ
ค่ะ
นะแล้วต้องบอก
เขินเลยอ่ะคุณผู้ชม
นะ เออเขินเลย
เขินเลยไปไม่เป็นเลยอ่ะถ้ามีโอกาส
ค่ะ
จีบไหม
ถ้ามีโอกาสเหรอครับ
อากิ เออ
ถ้าเกิดโสดเงี้ยก็มีโอกาสที่จะจีบเขาเหมือนกันครับแต่ไม่รู้จะ taste เขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออเขา คิวยาวหรือเปล่า
หมีภูแอบ
เขา
ตอนเนี้ย
กระซิบบอกพี่เล็กซี่ว่าเขามีแฟนแล้ว
คิวยาวหรือเปล่า
แต่มีแฟนแล้วเลิกกันได้นะจ๊ะ มีแฟนแล้วเลิกกันได้จ้ะ
แม่ใจเย็น
เอางั้น
ใจเย็น
น้องกี
เลยเหรอ
ก่อนเออใจเย็น
แฟนคือแฟนค่ะ
เออ
แฟนคือแฟนจริงๆแฟนคือแฟนยังไม่ได้แต่งงานจ้ะ
ไปกันไปแล้ว
เรา
เลิกได้เอาเหรอ
ไม่ส่งเสริมไม่ยุยงไม่ยุยงนะคะเออนะคะก็ถือว่าเป็นความน่ารักของน้องทั้งสองคนนะคะก็ได้มาพูดถึงแบบการประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ
เอากลัวแตกแยก อ่ะ ขอถามนิดนึงแล้วหมีภูล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ละลายไหมอยู่ใกล้พี่กิ๊เนี่ย
ละลายเลยค่ะ
หล่อไหม
จริงเหรอครับ
เอ้ยเอ้ย
เอาสิ
แต่ตัวเขาเนี่ยโคตรน่ารัก
เอาสิ เอาสิ
เอาเล่นเหรอ
เนาะ
มีหวั่นไหวบ้างไหมเวลาไปออกงานด้วยกันหรือว่าแบบเจอกันบ่อยๆเนี่ย
เออ
ก็จริงๆก็ชินแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันมากกว่าแบบ
ใช่ครับชิน
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วก็
เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับใช่
แบบช่วยเหลือกันว่าแบบไปตรงนี้นะมีงานตรงนี้ทำตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะแนะนำกัน
ชินกันมากกว่า
ต้องถามน้องหมีภูแบบนี้บนเส้นทางสายนางงามเนี่ยเราเดินมาหลายปีละ มีล้มมีขาดบนเวทีด้วยมีท้อบ้างไหมคะ
อืม
จริงๆถามว่าท้อไหมก็ บางครั้งเวลาเราตกรอบเราก็มีแอบท้อค่ะแต่ก็คืออย่างที่บอกไปอะค่ะแต่ละเวทีกรรมการก็มีมุมมองไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวทีนี้ไม่ใช่ของเราเวหน้าเราก็เอาใหม่แล้วก็มีมุม
อืม
อืม
มองว่ามันการประกวดก็เหมือนการกีฬาค่ะก็คือมีแพ้มีชนะเท่านั้นเองค่ะแค่ถ้าวันนี้เรา
อืม อืม
อืม
แพ้เราก็กลับไปฝึกฝนให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อืมก็เหมือนเล่นกีฬาเนาะ
เย่
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องกี้บ้าง
เออ ค่ะท้อไหมคะ
ก็มีจริงๆแล้วไม่มีท้อครับแค่แบบเสียใจน้อยบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่พอ
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเฟรชก็รู้สึกพร้อมที่จะไปสู้กับเวทีต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เก็บสิ่งที่เราพลาดมาอะไรเงี้ยมาเป็นบทเรียนให้เราโตขึ้นให้เราเก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วหมีภูกับการจะไปเวทีมิสทิฟฟานี่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีการฝึก performance นะคะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการเรียนตอบคำถามเรียนการพูด
น้องกี้ล่ะมีพัฒนาศักยภาพเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ค่ะ เออ
ก็ตอนนี้ก็พัฒนาจริงๆแล้วพัฒนาอยู่ทุกวันครับก็พัฒนาเรื่องหุ่นดูแลการกินแล้วก็ฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือเกี่ยวกับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาความคิดตัวเองให้มากๆเผื่อเวลาตอนไหนที่มีโอกาสที่เรา
อืม
อืม
จะคว้ามันอะไรเงี้ยก็จะได้แบบทีเดียวเลยอย่างเงี้ยครับ
อื
โอ
ใช่
้ นี่ไงคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองในทุกๆ
ม ค่ะ
ทุกๆวัน
วันนั่นเองนะคะต้องบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเวทีที่หลายๆคนจับตามองเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
คนทำเวทีเนี่ย
ค่ะ
เขาคือสื่อ
อืม
และมีฐานแฟนคลับเยอะมีคนรักเยอะมากๆนะคะเวทีนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นอกจากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีใครยังไงบ้างคะ
นี
ก็
่
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะคะ เช่นโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซค่ะ
ครับก็ Century Clinic Thomas Clinic ครับ
แล้วก็พี่นัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพ แล้วก็จริงๆมีสปอนเซอร์อีกเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
หลายๆท่าน แล้วก็มีคณะกรรมการหลายๆท่านนะคะ รวมถึงพี่เล็กซี่ด้วยขอขอบคุณ
โอ้
นี
มากนะคะ
เล็กซี่ไป่ แอบไปเป็นคณะกรรมการมาคุณผู้ชม
นี่นี่แหละ กำลังจะถามว่าในฐานะที่พี่เล็กซี่ไปเป็นหนึ่งในกรรมการในวันประกวดนั้นเนี่ยมองน้องๆทั้งสองคนยังไงบ้างคะวันนั้นที่เรากำลังจะเขียนกาคะแนนให้อยู่แล้วอะ
ค่ะ คือจริงๆปะ
เออ
ขอพูดจากใจก่อนเนาะว่าสองคนนี้สมม
ค่ะ อ่า
งเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยลงความเห็นว่าเวทีนี้โหดมากเจ้าของเวทีโหดมากค่ะเขาไม่มีการให้คะแนนนะคะเขาให้เขียนเบอร์เลยว่าเลือกไม่เลือก
อืม ค่ะ ค่ะ
จาก30เนาะเหลือ15จาก15เสร็จให้ดิฉันเลือกแค่4 คนค่ะ
หา
เหลือ4คน popular 1เป็น5 นั่นหมายความว่าถ้ารักกี้แล้วมีคนอื่นอีกมากมายอีกประมาณ7คนดิฉันต้องเลือกแค่4คน
15 ปัดเหลือสี่เลย ค่ะ อื
รักกี้แต่ถ้ากี้เดินชุดว่ายน้ำไม่ดีก็ตกรอบเลยนะ
ม โอ
ถ้ากี้ออกมาไม่หล่อคือตกรอบเลยนะหมีภูถ้าเดินออกมาแล้วล้มหัวฟาดตกรอบเลยนะ
้ อืม อ
หรือหมีภูเดินออกมาชุดว่ายน้ำแล้วไม่สะพรึงก็ตกรอบได้เช่นกันถึงบอกว่าเวทีนี้โหดมากพวกคุณมานั่งตรงนี้ไม่ได้ง่ายจริงๆฝากบอกเจ้าของเวทีด้วยนะคะปีหน้าค่ะเอาโหดน้อยลงหน่อยนะคะจาก15แล้วก็มาเหลือสัก10กำลังดี
ืม นี่ โห <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการแบบบีบคั้นน้ำกะทิให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรแบบนี้เหมาะสมที่สุด
จริง แล้วก็พี่เอซี่มีโอกาสได้คุยกับคณะกรรมการท่านอื่นๆด้วยนะคะเขาก็ลงความเห็นว่าเขาเลือก2คนนี้จริงๆ
ค่ะ นี
เบอร์
่
24นะหมีภูเบอร์
ขอบคุณค่ะ
24น้องกี้เบอร์8หรือ9วะเบอร์อะไร
31 ครับ
เออ
31จำไม่ค่อยได้เฮ้ย31เบอร์เดียวกับแอนโทเนียเลย
เยอะ
ใช่ครับแอนโทเนีย
อ่ะ
เออเยอะเออ
โพซิลครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับอยากจะบอกอะไรกับคนที่สนับสนุนเราเดินเคียงข้างเรามาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้บ้าง
เออ ค่ะ ค่ะ
น้องหมีภูค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณก่อนเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ รวมถึงแม่แองจี้ด้วยเวทีนี้ รวมถึงพี่เลี้ยงทุกท่านแม่เล็กนมโต ทอฟฟี่ พี่กอล์ฟอะค่ะ ที่ช่วยกันรังสรรค์ลุคในวันนั้นออกมา แล้วก็ขอขอบคุณแรงเชียร์ทุกๆแรงเชียร์แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่เชียร์หมีพูห์ในวันนั้น และให้กำลังใจหมีพูห์ในวันนั้นค่ะ
นี
ขอบคุณค่ะ
่ นี่
ด้านน้องกี้ค่ะ
อ่านน้องกิค่ะ
ก็ขอขอบคุณแม่แองจี้เลยนะครับ คนแรกแล้วก็เป็นขอขอบคุณเวที Mr. Angel Thailand 2023 ด้วย ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่าน และที่สำคัญเลยขอขอบคุณสื่อและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็คนที่ติดตามเราด้วย ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลาครับ คุณคือพลังบวกที่ทำให้ผมก้าวเดินต่อไปครับ
โอ
นี้
จริงๆแล้วเรามีทีมใช่ไหม
่ เออ
ใช่ค่ะ
ทีมอย่างของน้องหมีภูทีมอีกกี่คนสี่คนวะ
สี่ห้าคนเลยค่ะมา
มีใครบ้างมีใครบ้าง
มีทั้งแม่เล็กค่ะแม่เล็กนมโตทอฟฟี่พี่ก๊อฟน้องโบ๊ทค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นทีมพี่เลี้ยง support
ใช่ค่ะจริงๆก็มีอีกเยอะเลยค่ะ
โอ
โอ
ที่ไม่ได้
้
้
มาด้วยวันนี้ใช่
น้องกีล่ะมีทีม
ค่ะ
ของผมทีมพี่เลี้ยงของผมมีอยู่ 2 คนครับ มีทาเมคอัพแล้วก็โมนาแฮร์ครับสองคนนี้ก็คือเป็นคนแต่งหน้าแล้วก็เป็นคนทำผมของผมอยู่ตลอดทุกเวทีเลย
โอ
โอ
ใช่ เป็นครอบครัวของผม้
้
นี่เลยนะคะ
เลยใช่ครับ
จะเป็นกิ๊ในวันนี้ไม่ได้นะถ้าขาด
ค่ะ
ใช่ครับ
คนอยู่เบื้องหลังเป็นหมีภูไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังความ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สำเร็จต่อจากนี้คือชีวิตจริงแล้วจะต้องก้าวเดินต่ออ่ะกิ๊บอกว่าในอนาคตอยากทำอะไรในวงการบันเทิง
นี่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากเป็นนักแสดงครับ
นี่เป็นนักแสดง
อยากเป็นพระเอก
อยากเป็นพระเอกในหัวใจเธอบ้าง
เอออ่ะ
โอ้ นี่ได้อยู่นะ
เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ไม่แน่นะ
อยากเล่นละครแนวไหนคะ
อยากเล่นแนวแบบพีเรียดหน่อยครับ เป็นไทยๆ ผมชอบความเป็นไทยครับ ด้วยความที่เราเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์มา
นี่
ก็อยากแสดงละครที่มันไทยๆ
อ๋อ
ย้อนยุค
พีเรียดไทยๆอะไรย้อนยุคใช่ครับ
อื
นางทาสอย่างเงี้ยเหรอฮะเป็นคุณหลวงเป็นคุณหลวงไง
ม ได้นะ อ่ะได้นะ ได้นะ
ใช่เป็นแนวคุณหลวงอะไรเงี้ยฮะ
เออ
บุพเพสันนิวาสหลงยงหลงยุคกันไป
ใช่เป็น feel นั้นนะครับได้เลย
เออ
แบบนี้
ค่
ฮะ
แต่หน้าเราจะดูอินเตอร์ไปหน่อยไหม
ะ
อินเตอร์เหรอฮะ
หน้าเทาไทยอยู่นะ
หน้าผมจะไปแนวไหนดีฮะเป็นแนวไทยหรือแนวไหนดี
เทาไทยอยู่นะ
ซีรีส์วายไหมซีรีส์วาย
ซีรีส์วายก็ได้นะครับ ไม่ติดเลยครับ
เออแต่จริงหน้าเขาได้หลาย type เหมือนกันนะโอ้นะคะเพราะฉะนั้นติดตามไม่แน่นะอาจจะเป็นพระเอกแบบว่าแถวหน้าของวงการบันเทิงก็ได้ในอนาคตนะ
ใช่ ถูกต้อง
สาธุครับ
อ่ะหมีภูล่ะอุ้ยฉันร้ายใส่นางเลยอ่ะ
นะคะ เออค่ะ
หมีภูล่ะหมีภูอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงบ้างขอร้ายขอร้าย
ก็ต้องอยากเป็นนางร้ายสิคะ
โอ้ยอยากเป็นนางร้าย
คือจริงๆแล้วชอบบทร้าย
จริงๆ หนูชอบบทร้ายเพราะว่านางเอกชอบไม่ค่อยได้อยู่กับพระเอกตอน
อ๋
อ๋
แรกแต่ว่าตัวร้ายจะ
อ
อ
ชอบแบบได้ใกล้ชิดพระเอกตลอด
ไม่ใช่
อ๋อ
เวลาอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ได้ใกล้ชิด
อ่าได้ตัวด้วย
บางครั้งก็ได้ตัวด้วย
อ๋อเหตุผลของเขา
นอกจากนางเอกได้พระเอกแล้วยังได้ตัวร้ายตัวรองวินมอไซค์ได้หมด
เออ เออนะคะก็ไม่แน่ติดตามแล้วกันคุณผู้ชมค่ะผลงานของน้องๆทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะน้องกี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามผมผ่านทาง Facebook IG นะครับ นิวัฒน์นาคนวลเป็นภาษาอังกฤษครับ
อืมนะคะมีพูด
ค่ะสำหรับหมีภูนะคะก็สามารถติดตามได้ใน IG นะคะหมีภู meepoohh.wst ค่ะ
อื
ไปติดตามได้เลยค่ะไป
ม
follow น้องไปให้กำลังใจน้องได้เลยนะบนเส้นทางในวงการบันเทิงในอนาคตที่จะต้องก้าวเดินกันต่อไปวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ะ
อีกหนึ่งสิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา DB9 การดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร 9 ชนิดนั่นเองค่ะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกการสั่งซื้อเราแถมกาแฟงาดำและแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก เบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วคุณผู้ชม 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์แอดสั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลท์ค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ